สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกับเพจ Meeple Geek กันนะครับ วันนี้นำเสนอ Heaven and Ale ครับผม Heaven and Ale นะครับเป็นเรื่องของ monk นะครับที่ทำการผลิตนะครับสุรานะครับหรือเบียร์นะครับผ่านพื้นที่ของตัวเองนะครับ โดยตัวเกมนะครับจะเป็นคอนเซปต์คือนี่บอร์ดบอร์ดของผู้เล่นนะใหญ่มากนะครับ จะเห็นว่าบอร์ดใหญ่เท่ากับตัวของกล่องเกมเลย ตัวบอร์ดเนี่ยจะมีไอคอนแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะ โดยคอนเซปต์ของเกมเนี่ยมันจะมีจุดขายอยู่ สาม อย่างนะครับ อย่างที่ หนึ่ง ก็คือ อย่างแรกเนี่ยจะเป็นตัวบอร์ด rondel นะครับอ่าบอร์ด rondel คืออะไรครับ มันคือตัวที่เราจะต้องวางตัวแผ่นทรัพยากรครับ นี่แบบนี้แล้วก็พระต่างๆนะ เอาไว้ตามช่องต่างๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงไปเนี่ยเราต้องซื้อมันในราคานะครับผมที่ระบุไว้ แต่ว่าตอนซื้อเนี่ย ถ้าเราอะครับซื้อแล้วเราเอาไปลงที่มืดเราจะจ่ายเท่ากับตัวเลขนั้น แต่ถ้าลงที่สว่างจะจ่ายสองเท่าครับ เมื่อไรก็ตามที่เราอะครับวางวนครบรอบนี้ครับปุ๊บมันจะตรวจสอบว่าตัวเลขผลรวมเนี่ยเท่าไหร่นะครับซึ่งจะมีระบุตรงนี้ ถ้าศูนย์ถึงเจ็ดตัวโมมังเนี่ยจะขึ้นหกช่องนะครับแล้วไม่ได้อะไรถ้าแปดถึงสิบเอ็ดขึ้นสามช่องแล้วได้ activate แผ่นหกแผ่นที่เราวนรอบเนี่ยหนึ่งอย่าง ว่าเกมนี้เวลาเราเราลงเนี่ยเราจะไม่ได้อะไรนะ ต้องรอ activate ตอนที่มันครบวงก่อนนะครับ แล้ววางสวนไปตรงกลางนะครับเดี๋ยวเป็นสวนหมักเป็นโรงหมักอะครับ คราวนี้เวลา activate เนี่ย ถ้าเราจะ activate โซนมืดเนี่ยมันจะได้เงิน activate โซนสว่างเราจะได้ขึ้น track ครับ ซึ่งในตอนต้นเกมอะครับ เราจะมีการ set up นะครับผม นี่เดี๋ยวหยิบให้ดูฮะ ตัวพวกเนี้ยเอาไปวางไว้ เดี๋ยวผมวางให้ดูเนาะ อันนี้คือจุดขายของเกมเลยนะ คือบางคนบอกว่ามันเป็นเกมที่เข้าใจยากครับ เพราะว่าจุดขายตัวนี้แหละครับ เป็นเป็นความเข้าใจยากของมันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ผมมีน้ำตรงนี้ใช่ไหมนะครับ hop นะครับธัญพืช อันอันนี้อันนี้เป็นตัวเดินในในบอร์ดนะครับ แล้วก็ยีสต์แล้วก็ไม้นะครับ แล้วพาร์ทเนี่ยอยู่ข้างล่างสุด ตอนระหว่างเล่นถ้าเราขึ้นเราได้ขึ้น track ตัวของวางที่สว่าน สมมติเราขึ้นอันนี้ไปห้าก็เดินหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้ไปครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวเนาะเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ เล่นไปสักพักนึงจะขึ้นไปเรื่อยๆฮะ ตัวพระเนี่ยครับตัว monk เนี่ยก็จะขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ตอนจบเกมนะสมมุติว่าจบเกมในรูปแบบนี้ สมมตินะครับ อย่างนี้จะให้ดูนะฮะตอนจบเกมเนี่ยเราจะอยากได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย มันจะดูตัว monk อะครับ ว่าคูณเท่าไหร่ จะเห็นว่าอันเนี้ยอยู่ monk อยู่ที่คูณห้าแสดงว่าทุกๆเบียร์ที่เราผลิตได้จะได้คะแนนห้านะครับผม แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าตอนนี้เบียร์ผลิตเท่าไหร่เพราะเรามีสัดส่วนแค่หนึ่งใช่ไหมครับเราต้องทำการ trade ครับซึ่งสัดส่วน trade คือตรงนี้ แต่ตอนจบเกมอะครับ พอ monk อยู่ตรงนี้เนี่ยสัดส่วน trade คือสองต่อหนึ่งนะหมายความว่าเราต้องลดเนี้ยสองขึ้นหนึ่ง สองขึ้นหนึ่ง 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 สองขึ้นหนึ่งแล้วก็สองขึ้นหนึ่งถ้าอย่างเงี้ยเราจะได้ สี่ชุดใช่ไหมครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่มีสัดส่วนอันเนี้ยมากพอแล้ว ขั้นต่ำอันนี้คือ สี่ ดังนั้นเราจะผลิตได้ สี่ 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 ชุดนะครับ ชุดละ ห้า คะแนนก็ได้ ยี่สิบ แต้มนั่นเอง นี่คือจุดขายของเกมนี้ครับ ดังนั้นตอนเล่นนะครับ เราต้องศึกษาให้ดีว่าเราจะดัน track ตรงนี้ยังไงให้บริหารจัดการตรงนี้ให้ได้ แล้วก็มีเงินมากพอที่จะซื้อของหรือว่าเล่นเกมต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่เราต้องดูตรงนี้ด้วยว่าวางรอบยังไงถึงจะทำได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ส่วนทางขวาที่เป็นโบนัสในการ activate พิเศษนะครับ ปกติเราจะ activate ผ่านการวนลบวนครบรอบแล้วเลือกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเลือก activate พิเศษเนี่ย มันจะมีช่องพิเศษเป็นพวกช่องสีม่วงฮะ ถ้าเราเก็บมาเราเอาเม็ดไปวางครับ อย่างอันนี้จะ activate ทุกอันเลยฮะที่เป็นเลขเดียวกัน ไม่สนใจสี อันนี้สนใจแต่สีน้ำตาล ขาว เขียว ฟ้า แล้วก็อันนี้เป็นสีเหลืองนะ แล้วก็อันนี้ activate พระครับ การ activate monk เนี่ยก็จะพิเศษนึงคือ monk ทุกอันเนี่ยจะ activate ตามหน้าตามหน้าของ monk monk ตัวนั้นนะครับ แล้วก็กระจายชี้เอาว่า monk ตัวนั้นเนี่ยชี้เจออะไรก็จะ activate หมดเลยนะครับ อันนี้คือความเจ๋งมากๆ คือเราต้องวางแผนในการบริหารจัดการบอร์ดตรงนี้ให้ดี วางยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ผลักดันในเรื่องของตัวโบนัสครับขึ้น track ไปได้มากที่สุดนะครับผม และยังไม่พอฮะบอร์ดตรงกลางยังมีการแย่งชิงนะครับผม ภารกิจ mission ด้วยตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามี mission เนี่ยเราสามารถที่จะไปเคลมได้ตรงไอแผ่นน้ำตาลตรงนี้ ก็จะเก็บคะแนนเพิ่มได้อีกนะครับ ก็ภาพรวมประมาณนี้ครับ ใครที่อยากลองเล่นเกมยูโรนะครับ ที่ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็มีความลึกนะครับ มีความที่จะแบบต้องบริหารจัดการเยอะๆเลยนะ เกมนี้เป็นเกมที่ตอบโจทย์ทุกคนพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้น่าจะมีโบนัสพิเศษด้วยนะ คือถ้าเราไอ้วางเม็ดม่วงตรงนี้ครับครบครบสองทุกๆสองอันน่ะทุกๆทุกๆเขี้ยวเนี่ยเขี้ยวโค้งเนี่ยครับ เราจะได้วางการ์ดหนึ่งใบด้วยครับ ซึ่งการ์ดเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เราสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสามได้ แต่ถ้าเราใช้ก็จะเป็นโบนัสเช่นอันนี้บอกว่า เราจะได้ขึ้น track นะครับผมเท่ากับจำนวนเม็ดม่วงที่เราเคยวางนะครับ ตอนจบเกมไอ้ถังเบียร์โบนัสเนี่ยจะได้บวกหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็เงิน สิบสอง บาททันที ขึ้น monk ห้าช่องทันที แล้วก็เลือกหนึ่งประเภทที่แผ่น tile ของเรานะครับ แล้วก็ขึ้น track อันนั้นนะครับ ตามจำนวนที่เรามีเลยครับ เป็น combo ที่ค่อนข้างเจ๋งดีนะครับ อันนี้ก็เป็นการบริหารจัดการที่เจ๋งอีกอันหนึ่งนะครับผมสำหรับสำหรับใครที่ชอบเกมแนวบริหารจัดการนะ ผมว่าเกมนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ และนี่ก็คือบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมนั่นเอง ถ้าใครชอบเกมแนวคราฟต์เบียร์นะครับ แล้วก็วางแผนนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างโหดร้าย เรียกว่าโหดร้ายก็ได้ ถ้าใครเล่นรอบแรกๆเนี่ยอาจจะได้คะแนนแบบเล็กหลักเดียวได้ หรือหลักหลักสิบได้นะครับ ถ้าใครเล่นเก่งๆ เล่นบ่อยๆ จริงๆเนี่ย หรือว่าเข้าใจกฎเกณฑ์มาแล้วครับ เราทำคะแนนเป็นร้อยเลยนะ ถือว่าเป็นเกมที่เล่นบ่อยยิ่งเก่ง ยิ่งบริหารดี ยิ่งมองภาพออกก็จะยิ่งสนุกครับ และมันกลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมนั่นเองนะครับสำหรับเกมหน้าผมจะรีวิวเกมอะไรนะครับติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปครับผม แล้วเจอกันครับ